ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ดำเนินการจัดกิจกรรมแถลงข่าวและเสริมสร้างความรู้แก่ภาคีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยา โดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการรับฟังบรรยายในเรื่องการบริหารจัดการการเลือกตั้งเมืองพัทยาและรับฟังปัญหาอุปสรรคโดยเรือตรีปราโมททับทิมปลัดเมืองพัทยาการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งเมืองพัทยาโดยนางสาววิชุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีณศาลาว่าการเมืองพัทยา ต่อมานายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งบรรยายพิเศษให้ความรู้แก่ภาคีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยาโดยร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งและพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาบรรยายเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตการเลือกตั้งณห้องแกรนด์บอลลูนโรงแรมอมรีพัทยาและในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศาสตราจารย์สันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์กรรมการการเลือกตั้งให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Big Day รณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนายอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตที่ปรึกษาประจำกรรมการการเลือกตั้งและคณะเข้าร่วมกิจกรรมด้วยโดยมีนายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวต้อนรับพลังมวลชน ในการรณรงค์ครั้งนี้เรือตรีปราโมททับทิมผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเมืองพัทยาและนางสาววิชุดาเมคานุวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม ในการนี้ประธานและแขกผู้มีเกียรติร่วมเดินรณรงค์เชิญชวนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเมืองพัทยาและนายกเมืองพัทยาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมพลังสุจริตใช้สิทธิ์อย่างโปร่งใสพร้อมใจไปเลือกตั้งณบริเวณชายหาดหน้าเซ็นทรัลเมืองพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี